โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำ Operator Mute นะครับ พร้อมกับการสอนเล่นเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็แนวทางการเล่นให้ฟังกัน โดย Mute นะครับเป็น Operator Speed 1นะครับเกราะ3นะครับ โดยตำแหน่งของ Mute เนี่ยสามารถยืดหยุ่นได้เป็น 2 แนวทางนะครับ ก็คือ semi roam กับ Anchor นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมขอเล่นเป็น semi roam นะครับ ปืนแรกของ Mute นะครับคือ MP5K ครับ โดยมี damage ต่อนัดอยู่ที่ 30 อัตราการยิงอยู่ที่ 800 นะครับ ความจุกระสุนอยู่ที่ 30 นัดต่อ1แม็กนะครับ เป็นอีกหนึ่ง SMG นะครับที่เล่นง่ายมากๆนะครับ ไม่ดีดมากเกินไป แล้วก็ไม่ลั่นช้าเกินไปด้วย Primary Weapon กระบอกที่ 2 นะครับ คือ M590A1 นะครับ เป็นปืนกระบอกเดียวกันกับ SAS คนอื่นๆนะครับ โดยมี damage ต่อ 1 นัดอยู่ที่ 48 นะครับ ความจุกระสุนอยู่ที่ 7 นัดนะครับ ในส่วน Secondary Weapon หรือว่าปืนพกนะครับ ปืนแรกเป็น P226 MK25 นะครับ มี damage ต่อนัดอยู่ที่ 50 ความจุกระสุนอยู่ที่ 15 นัดต่อ1แม็กนะครับ Secondary Weapon กระบอกที่ 2 นะครับ คือ SMG 11 นะครับ เหมือนเดิมครับ ผมแนะนำให้เล่นเหมือนเดิม เพราะว่ามี damage ต่อนัดเนี่ยที่ 32 fire rate อยู่ที่ 1270 ความจุกระสุนอยู่ที่ 16 นัดต่อ1แม็กนะครับ โดย gadget ชิ้นแรกของ Mute นะครับคือ Nitro Cell ครับ อันนี้ผมแนะนำให้เอามานะครับ เพราะว่าเอาไว้แก้ทางตัวโล่นะครับ ใน gadget ชิ้นที่ 2 ของ Mute นะครับก็คือ Bullet Puff Camera นะครับ หรือเป็นกล้องกันกระสุนนะครับที่สามารถยิง EMP ได้ โดย loadout และ gadget ของ Mute นะครับ เพื่อนๆสามารถจัดได้ตามใจชอบของตัวเองได้เลย แต่ส่วนตัวของผมผมจะจัดเหมือน Smoke นะครับ คือเอาลูกซองมากับเอา SMG มานะครับ มาในส่วนอุปกรณ์ของ Mute นะครับ โดย Mute เนี่ยจะมี jammer หรือว่า Signal Disruptor นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยผมขอเรียกว่า jammer แล้วกันนะครับ โดยถ้าเราทำการกดเมาส์กลางนะครับ Mute จะหยิบ jammer ขึ้นมานะครับ กดคลิกซ้ายค้างไว้ Mute จะทำการเอา jammer วางลงกับจุดที่เราต้องการให้วางนะครับ โดย jammer ของ Mute นะครับใน1ราวจะมีให้ทั้งหมด 4 อันนะครับ การใช้งาน jammer เบื้องต้นนะครับ เวลาเรา reinforce เสร็จเนี่ยเราสามารถเอา jammer เนี่ยไปวางไว้หลัง reinforce ได้ เพื่อตัดสัญญาณต่างๆของอุปกรณ์ฝั่ง attacker นะครับไม่ให้เขาเจาะเข้ามาใน site ได้ โดยอีกหนึ่งวิธีนะครับ เอา jammer เนี่ยไปวางไว้ตามขอบประตูต่างๆนะครับ เพื่อทำการดักโดรนนะครับ วิธีนี้เนี่ยสามารถใช้คู่กับ Mozzie ได้นะครับ ซึ่งรัศมีของ jammer นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนะครับ ถ้าเราเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีฟ้ามุมซ้ายล่างนะครับ ถ้าเป็นฝั่งศัตรูก็จะขึ้นบอกเช่นกันนะครับ โดย jammer ของ Mute นะครับสามารถปิดการใช้งานระเบิด claymore ของฝั่ง attacker ได้ด้วยนะครับ
Your location has been compromised.
และ Mute นะครับสามารถตัดการทำงานของ G52 Tactical Shield ของ Blitz ได้นะครับ หรือโล่แฟลชนั่นเอง iNox Model 3 ของ Jackal ก็สามารถตัดการทำงานได้ด้วยนะครับ Exo Thermite Charge ก็สามารถตัดการใช้งานได้ด้วยนะครับ โดย Gemini ของ Iana ก็สามารถตัดการใช้งานได้เช่นกัน โดยถ้าเรายืนอยู่ในพื้นที่ของ jammer Mute นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Mute เองหรือว่าตัวเพื่อนร่วมทีมนะครับ เราจะไม่โดน EE1D ของ Lion สแกนได้นะครับ โดยผมจะยกตัวอย่างระหว่างการยืนพื้นที่ jammer ของ Mute กับไม่มี jammer นะครับ แม้กระทั่ง logic bomb ของด็อกเคบิก็ไม่สามารถโทรเข้าเครื่องเราได้นะครับ ถ้าเราอยู่ภายในพื้นที่ jammer ของ Mute นะครับ เห็นได้ชัดใช่ไหมครับว่า jammer ของ Mute นั้นสามารถตัดอุปกรณ์ทุกอย่างได้ของฝั่งบุก แต่ก็มีตัวที่ Mute สามารถแพ้ทางได้เช่นกันนะครับ นั่นก็คือ Thatcher IQ กาลี แล้วก็ทวิตนะครับ แล้วก็ยังมี gadget อีกหนึ่งอย่างนะครับที่สามารถตัดการทำงานของ jammer ได้ นั่นก็คือ EMP Impact นะครับ โดยทุกๆ ครั้งที่เราเล่นเป็นฝ่าย Defender นะครับ เราควรจะมี Mute ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ฝั่งบุกเนี่ยสามารถเข้า site มาได้ง่ายๆนะครับ โดยการใช้ Mute เนี่ยในการตัดสัญญาณอุปกรณ์ต่างๆนะครับ โดยแนวทางในการเล่น Mute นะครับ ในช่วงแรกเนี่ยผมจะเอา jammer เนี่ยไปดักตามประตูต่างๆนะครับ ไม่ให้โดรนเนี่ยเข้ามาสอดส่องได้ว่าฝั่งเราเนี่ยเล่นโอเปอเรเตอร์อะไรมั่ง ไม่ให้เขารู้ว่าเรามีอุปกรณ์อะไรมั่งกับดักอะไรมั่งตามประตูตามหน้าต่างนะครับ ปิดการสอดส่องทุกอย่างของโดรนนะครับช่วงต้นเกม โดยเมื่อเราหมด phase โดรนแล้วนะครับ ผมจะทำการย้าย jammer ที่วางตามขอบประตูเนี่ยเปลี่ยนไปทาง reinforce แทน เพื่อไม่ให้ศัตรูเนี่ยเอา Heart Breacher เนี่ยมาเจาะกำแพงได้ เมื่อเราวางจนครบ 4 จุดแล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ย Mute จะเป็นโอเปอเรเตอร์ตัวเปล่าๆนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเล่นเป็นแนวทางไหน ระหว่างกันห้องกับเป็น semi roam นะครับ โดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะเล่นเป็น semi roam นะครับ คอยวิ่งอยู่ตามรอบๆห้องเนี่ย คอยบอกตำแหน่ง คอยชี้จุด แล้วก็คอยสกัดกั้นให้เพื่อนนะครับ แต่ถ้าหากตัวกันห้องเนี่ยมีไม่มากพอนะครับ คุณก็สามารถเอาไปเล่นเป็นกันห้องแทนก็ได้นะครับ ซึ่ง Mute เนี่ยค่อนข้างยืดหยุ่นพอสมควรเหมือนกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเล่นแนวทางไหน Mute เนี่ยเป็นโอเปอเรเตอร์ที่เล่นง่ายมากๆนะครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เป็นตัวที่ไม่ต้องทำอะไรมาก แต่ก็ควรมีทุกตานะครับ โอเค เนื้อหาสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วย ไปละ